สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องเงินสงเคราะห์บุตรสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ หลายๆคนสอบถามเข้ามานะคะว่าผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ สามารถรับเงินสงเคราะห์บุตรได้ไหมคลิปนี้มีคำตอบนะคะ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ที่มีสอบถามกันเข้ามานะคะว่าสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ สามารถลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรได้ไหม จะต้องทำยังไงถึงจะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ ตรงนี้เราจะต้องมาดูกันก่อนนะคะว่าสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ตรงนี้จะเป็นกลุ่มที่ประกอบอาชีพอิสระและมีให้เราเลือกทั้งหมด สาม แผนด้วยกันนะคะ นั่นก็คือแผนที่หนึ่งจ่าย เจ็ดสิบ บาท แผนที่สองจ่าย หนึ่งร้อย บาท และแผนที่สามจ่าย สามร้อย บาทนะคะ นั่นก็คือแต่ละแผนเนี่ยเราจะสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการแผนที่หนึ่ง แผนที่สอง หรือแผนที่สาม และที่สำคัญเราสามารถเปลี่ยนแผนที่เราต้องการได้นะคะ โดยการเปลี่ยนนี่เราจะต้องไปเปลี่ยนที่ทางสำนักงานประกันสังคมปีละหนึ่งครั้งนั่นเอง คราวนี้เรามาดูเงื่อนไขของแผนที่หนึ่ง เจ็ดสิบ บาทก่อนแผนที่หนึ่ง เจ็ดสิบ บาทจะไม่มีในเรื่องของเงินชราภาพแล้วก็เงินสงเคราะห์บุตรนะคะ แต่ยังคงได้รับในเรื่องของค่าทำศพก็คือจะได้รับอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท แล้วถ้าหากว่าเราเจ็บป่วยตรงนี้สามารถยื่นเรื่องเบิกเงินชดเชยกรณีการเจ็บป่วยได้เลย ถ้านอนโรงพยาบาลวันละ สามร้อย บาท ถ้าเกิดว่าอยู่บ้านก็จะได้วันละ สองร้อย บาท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องมีใบรับรองแพทย์ แล้วก็เงื่อนไขจะต้องมีการส่งเงินสมทบมาแล้ว อย่างน้อย สามในสี่เดือนถึงจะเบิกเงินกรณีชดเชยเจ็บป่วยตรงนี้ได้นะคะ สำหรับแผนที่สอง คล้ายกันกับแผนที่หนึ่งเลย เพียงแต่เพิ่มในเรื่องของเงินชราภาพได้ ก็คือแผนที่สองเนี่ยจะมีการเก็บเงินสมทบตรงนี้ให้เราเมื่อเราอายุครบ หกสิบ ปี หรือว่าเราลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เราสามารถไปติดต่อขอรับเงินชราภาพตรงนี้ได้ ก็คือเราส่งอยู่เดือนละ หนึ่งร้อย บาท ตรงนี้เนี่ยทางรัฐบาลเขาจะสมทบให้เรา ห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นเมื่อเราลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ เราก็สามารถรับเงินชราภาพตรงนี้ได้ ก็คือเอา ห้าสิบ บาทคูณจำนวนเดือนที่เราส่ง ตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นเงินชราภาพที่เราจะได้รับนะคะ และส่วนแผนที่สาม ตรงนี้นะคะก็จะเพิ่มในเรื่องของสิทธิ์การรับเงินสงเคราะห์บุตร เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการที่จะรับเงินสงเคราะห์บุตรแต่อยู่ในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ก็จะต้องสมัครแล้วก็ลงทะเบียนในแผนที่สาม ก็คือทางเลือกที่สาม ที่จ่าย สามร้อย บาทเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ได้รับตรงนี้นะคะ นั่นก็คือมาตรา สี่สิบ ถ้าเกิดเราเลือกแผนที่สาม จ่าย สามร้อย บาท ตรงนี้อัตราค่าสงเคราะห์บุตรจะเป็นอัตราที่คนละ สองร้อย บาทต่อเดือน แล้วก็จะได้ครั้งละ สอง คนนะคะ โดยบุตรจะได้รับตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ปีบริบูรณ์เลย และสำหรับเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์นะคะ นั่นก็คือภายใน สามสิบหก เดือน ผู้ประกันตนจะต้องมีการส่งเงินสมทบมาแล้ว ยี่สิบสี่ เดือน ในระหว่างที่ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรในเดือนนั้นนั่นเอง นั่นก็คือหมายความว่าถ้าเราคลอดบุตรมาในเดือนนั้น นับย้อนไป สามสิบหก เดือน ภายใน ยี่สิบสี่ เดือน เราจะต้องมีการส่งเงินสมทบมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่ต้องการจะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ สองร้อย โดยบุตรจะได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ปีบริบูรณ์นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็นำคำตอบมาแจ้งให้กับทุกท่านที่สอบถามเข้ามาหรือว่าต้องการที่จะอยากรู้คำตอบนะคะ หากใครสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ